หลังจากที่ดูมู่หลานแล้วในที่สุดวันนี้นะคะ นุ่นก็ได้มานี่บ้านดินถูโหลนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ด้านในคือเปลี่ยนเป็นร้านอาหารแล้วนะคะ ตรงที่นุ่นมานะคะอยู่ที่จงชานนะคะ ทุกคนไม่ได้อยู่ที่ฝูเจี้ยนนะ ถ้าใครอยากแบบดูบ้านมู่หลานแบบเยอะๆอย่างเงี้ย บ้านดินถูโหลเยอะๆอย่างเงี้ย แนะนำให้ไปฝูเจี้ยนนะคะ อันนั้นคือเป็นหมู่บ้านเลยคือเยอะมากๆ อันนี้ก็คือมีแค่หลังเดียวนะคะ แล้วเป็นร้านอาหาร พวกเราก็แวะมาทานข้าวที่นี่ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ร้านอาหารอยากจะบอกว่าอาหารคืออร่อยมาก โดยเฉพาะหมูสามชั้นอันนี้นะทุกคนอยากได้ข้าวเหนียวมาก เดี๋ยวนุ่นพาทุกคนเดินไปดูข้างบนนะคะ อันนี้จะสะท้อนลักษณะของภูมิปัญญาของชาวจีนแคะนะคะ ทุกคน แต่ก่อนเนี่ยเป็นชาวจีนแคะนะคะ ที่เขาอาศัยอยู่บ้านหนึ่งหลังเนี่ยสามารถบรรจุคนได้หลายร้อยคนนะทุกคนหกเจ็ดร้อยคนได้นุ่นว่า เพราะว่าแต่ละห้องน่ะก็คือแต่ละครอบครัวอยู่นะคะ ส่วนลานด้านล่างนะคะ จะเป็นลานกิจกรรมนะคะ ไว้ตากผ้าทำกิจกรรมของคนในหมู่บ้านนะคะ ลักษณะของบ้านนะคะ ก็จะมีความสูงและก็ใหญ่นะคะ ทุกคน ส่วนประตูหน้าต่างนะสมัยก่อนจะมีแค่ด้านบนนะคะ ทุกคนด้านล่างจะไม่มีนะคะ เพราะว่าป้องกันข้าศึกไม่ให้ปีนเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านบนที่เป็นหน้าต่างเนี่ยสามารถสอดส่องข้าศึกได้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าแบบนี้ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ